สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาคลุมพลาสติกกันหนาวให้ผักไทยของเรานะคะ และก่อนที่จะคลุมพลาสติกเราก็จะขุดเอาต้น กระถินค่ะ แล้วก็ ผักชะอม แล้วก็ผักต่างๆเข้าไปในเฮาส์ก่อนนะคะเพื่อนๆ ผักแซงดาก็จะย้ายเข้าไปในเฮาส์ด้วยค่ะเพื่อนๆ ผักแซงดานี้พี่สาวส่งมาให้ปลูกค่ะ ต้องทนุถนอมมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่สาวที่จังหวัดชิบะนะคะ พี่จงรักค่ะ ถ้าพี่ได้ดูอยู่ก็ขอบคุณพี่ผ่าน YouTube เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องจะทนุถนอมให้อย่างดีเลยค่ะ ข้างในเฮาส์เราก็จะมีผักกระถิน ตัดตรงนี้ออกค่ะ เราจะใช้กิ๊บยึดผ้ายางกับโครงนะคะ ให้ติดกันค่ะเพื่อนๆกัน ลมปลิวนะคะ ต้นกระถินใบก็จะเริ่มเหี่ยวๆเฉาๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ผักชะอมแซงดามะละกอนี่ ไม่เหี่ยวเลยนะคะ ไม่เฉาค่ะ น่าจะรอดอยู่นะคะ เหลือต้นกระถินต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ยังไม่กล้าย้ายค่ะ กลัวเขาจะเฉานะคะ กลัวเขาจะเหี่ยวเฉาเนาะ ประวิงเวลาให้ฝักนี้แก่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ประวิงเวลาให้นานที่สุดค่ะ เพราะว่า ต้นนี้ฝักเขาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู ดกมากๆเลยนะคะ รอให้ถึงที่สุดก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดนะคะ แล้วค่อย อาจจะย้ายเข้าไปข้างในค่ะ รอดูอาการต้นนั้นด้วยค่ะว่าต้นนั้นรอดไหมนะคะ <laughs> ดูเขาเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาค่ะต้นนั้น ต้นที่อยู่ในเฮาส์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เฮาส์ของเรานะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการย้ายผักเข้าไปในเฮาส์นะคะเพื่อนๆ แล้วกรมอุตุได้แจ้งมาว่าพรุ่งนี้จะมีลมแรงมากๆค่ะ เราก็เลยซื้อบล็อก มานะคะ กันผ้ายางปลิวค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการย้ายผักไทย หนีหนาวเข้าในเฮาส์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลมแรงตามที่กรมอุตุได้แจ้งมาไว้จริงๆด้วยค่ะ ข้างในนี่อุ่นนะคะเพื่อนๆ อุ่นมากๆเลยค่ะ 30 องศานะคะ ข้างนอกลมแรงแล้วก็หนาวมากค่ะเพื่อนๆ ผักกระถินของเราก็เหมือนจะฟื้นตัวนะคะ มีออกเป็นยอดเขียวๆออกมาค่ะเพื่อนๆ เหมือนจะฟื้นตัวค่ะ ชะอมก็ยังแข็งแรงสดชื่นนะคะ ไม่มีการเหี่ยวเฉานะคะ ผักต่างๆก็ไม่มีเหี่ยวเลยค่ะเพื่อนๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ มะละกอก็ยังเขียวยังสดชื่นอยู่นะคะ น่าจะรอดค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ